สวัสดีจ้า หายหน้าหายตาไปนานแม่ไม่ได้หายไปไหนหรอกแม่รู้แม่อยู่ในใจหนูแหละ นิดนึงแม่ไม่ค่อยว่างช่วงล่างแม่ไม่ดีลูกค่ะแม่ไม่ค่อยดีเลยไม่ได้ทำวันนี้แม่มีเมนูเด็ดเป็นเมนูกินว่างว่างก็กินอาหารว่างอะไรอย่างเงี้ยอาหารว่างอ่ะไม่ว่างก็ไม่ได้กินเข้าใจไหมไม่มีอะไรเลยอาหารว่าง เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรวันนี้มาพบกับเมนูปอเปี๊ยะไก่ฉีกจ้าปอเปี๊ยะไก่ฉีกบอกแล้วว่าว่างก็ทำไม่ว่างก็ไม่ต้องทำว่างก็กินไม่ว่างก็ต้องกินปอเปี๊ยะไก่ฉีกก็มีแผ่นปอเปี๊ยะสดไก่ฉีกหัวไชเท้าแล้วก็แครอทแป้งทอดกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์น้ำมันพืชน้ำเย็นซอสมาโยต้นหอมต้นหอมอันนี้คือแม่จะเอามาทำเป็นเชือกผูกแม่ก็เลยต้องเอาไปลวกน้ำก่อน
Okay.
นี่เอามาลวกให้มันเป็นเชือกนี่ ถ้าเราไม่ลวกนะไม่ได้หรอกมันขาดลูก พอโดนน้ำร้อนแล้วมันจะเหนียวเราก็เอา มันฝรั่งมาวัดดู วัดกับแผ่นปอเปี๊ยะดู แม่จะทำให้ดูสัก10 อันนะนี่ วายเขาไม่ได้ปอกมาให้แม่ ปอกก้านๆที่มันแข็งๆออกหน่อยนะลูก นี่ ดู ลองไป แครอทนี่แล้วก็ใส่หัวไชเท้าลงไป นี่ลูกคุกคิกคุกคิกหนูจะเอาไปคลุกรวมกันก็ได้แล้วก็ตามด้วยไก่ฉีก ไก่ฉีกอย่างนี้ โอ้ยเนาะโอ้ย ไก่เนี่ยถ้าหนูอยากได้ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆก็ตามใจหนูแต่มันจะห่อยากลูกนี่ ห่ออย่างนี้ก่อน นี่หนูจับนี้นะ ห่ออย่างนี้หนูจับอย่างนี้แล้วหนูก็จับมาอย่างนี้ แล้วหนูก็จับมันมาอย่างนี้ นี่ แล้วหนูก็จะได้มันในลักษณะนี้ จากนั้นหนูก็วางอันนี้ขึ้นมา แล้วหนูก็ผูกมัน ต้นหอมอ่ะถ้าเราใช้เป็นต้นเมื่อก่อนน่ะแม่ใช้เป็นต้นเลยนะโดยที่ไม่เอาไปลวก แม่เพิ่งมาค้นพบว่าอ๋ออย่างนั้นนะมันจะผูกมันก็ผูกได้นะแต่มันผูกยาก นี่ แล้วหนูก็ผูกมันเป็นโบจะเอาเป็นโบลักสีดำก็ได้นะ <laughs> อันนี้แหละงานปานี่นะแม่ไม่ค่อยถนัดหนูคงจะถนัดป่ะแม่ อะ แล้วหนูก็ตัดปลายให้มันเป็นโบมันจะได้ในลักษณะนี้ โบแม่สวยเนาะ สวยงามนะหนูคิดว่ามันสวยก็แล้วกันหนูก็ห่อในลักษณะเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะกินกี่คนจะกินกี่คำหนูก็ห่อไปลูก นี่ แป้งทอดกรอบ ใส่ไม่ต้องเยอะนะใส่ลงไปเลยไม่มีอัตราส่วน เอาที่หนูคิดก็แล้วกัน ใส่ลงไป <laughs> น้ำเย็น ลงไปเลย นี่ หนูก็ละลายคนละลายให้เข้ากัน นี่หนูคนให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะแล้วเวลาหนูดึงอย่างเงี้ยมันจะไม่ขาดสาย มันถ้าเกิดว่ามันขาดสายหมายความว่ามันใส่ไปแต่ถ้ามันหนืดเกินไปมันไม่หยดสักทีคือมันข้นเกินไปมันจะเป็นลักษณะเนี้ยพอหนูโยนขึ้นไปอย่างนี้ มันให้ตัวได้อย่างเงี้ยคือลักษณะเนี้ยก็ใส่ถั่วลงไป อัลมอนด์ก็ได้นะ อัลมอนด์หรือว่าถั่วก็ได้โอ้โหเขาก็ผ่าซะหนาเลยนะ อ่ะโอเค อ่ะ หนูก็ราดไปเนี่ยเห็นไหม เม็ดมะม่วงมะแม่งอะไรให้มันติดติดอยู่อย่างนี้ ราดลงไปคนก็คงสงสัยนะทำไมแม่ไม่ขยับตัวเลยแม่ แล้วหนูก็ละโอ้ย แม่ ก็ราดลงไป ราดลงไปหนูค่อยๆวางนะเดี๋ยวมันแตกหนูค่อยๆวาง เห็นไหมแล้วไม่แตกสวยงาม เราเหลืองแค่นี้พอนะเพราะว่า
Okay.
เดี๋ยวมันจะ แล้วหนูก็ตั้งมันไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลืองอีก เสร็จแล้วจ้า ชิ้นสุดท้ายเสร็จแล้วจ้า ส่วนอันนี้หนูก็เขย่าเขย่าเดี๋ยวเอาไปเป็นเดี๋ยวเราเอาไปโปะๆข้างบนอู้กินอร่อยกรอบกรุบกรับกรุบกรับไปแล้วนะแม่ไปจัดจานก่อนนะจ้าไปละ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่มาเป็นภูเขาเหล่ากาเลยเห็นไหมสวยงามเขาเรียกว่าอะไรลอกกองไฟน่ะรสชาติอ่ะมันจะเป็นยังไงอะไรมันจะนำอะไรแม่ใช้มือหยิบเลยนะ นะเขาใช้ไอ้เนี้ยมาโยเนี่ยนั่นหนูจะใช้ไม่ใช่มาโยก็ได้ใช้อะไรก็ได้ นี่เลยนะ โอ้ยเอาใหม่ นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยมาก กรอบมากเลย อร่อยว่ะ แล้วก็นี่กรอบๆข้างๆนะหนูก็เอาไปจิ้มกินก็ได้น่ะ อร่อย อันนี้ก็กินแหนมได้นะเนี่ยกระรุ่งแครอทน่ะ โอเคละ ลองไปทำกันดูนะลูกมันอาจจะหลุกขลุกขลักหน่อยแต่รสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยส่วนรสชาติทั่วไปมันก็เหมือนตามวัตถุดิบแต่มันสำคัญที่ตรงนี้น้ำจิ้มหนูจะจิ้มบ๊วยก็ได้จิ้มซอสอะไรก็ได้แต่ถ้าจิ้มมาโยเนี่ยอร่อยกว่า ได้เทคนิคดีๆไปแล้วได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกับข้าวกับตาจ้าแม่ไปแล้วนะแม่จะเอาเนี่ยไปให้คนข้างบ้านกินเผื่อเขาจะรู้จักแบบ ของว่างใหม่ๆหน้าตาสวยๆแบบนี้บ้างไปแล้วนะจ้าไปแล้วไปไม่ได้อะขาเดินไม่ได้